นี่มาดูวิธีการทำบุกกันนะครับ หลังจากที่เราเก็บมาแล้วนะครับ นี่ถ้าบุกไข่เราก็จะตัดเอา บุกตะเกียงแล้วก็ตัดเอาไอ้นี่ออกมา ต้องตัดไอ้นั่นทิ้งด้วยนะครับ ตอนนี้เราให้ผู้เชี่ยวชาญนะครับ ลอกให้ นี่นะครับก็ตัดครึ่งก่อน แต่ตัดไม่ขาดนะครับ แล้วก็ลอก โอเค นี่นะครับ ตัดลงไปแล้วก็ดึงออกมา โอเค ทีนี้นะครับเราก็จะไปหั่น เป็นชิ้นๆนะครับ นี่นะครับเราก็จะหั่นเป็นชิ้นๆอย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปแกงกันนะครับ
นี่นะคะ รีดมะพร้าว โดยใช้พระ
มันมีที่ลิสต์อยู่นะที่เป็น
กรรไกรอ่ะ อย่างนั้นผิงทำได้นะจิ้มจึ๊กลงไปแต่ส่วนใหญ่จิ้มไม่ค่อยลง ไม่ได้ตบหน้าอย่างใดนะตบยุง
เนี่ย เฉาะลงไปเสร็จแล้วก็ให้ไอ้ตัวเนี้ยมันเป็นคานงัด
บิด
แล้วมือดึงมามันจะดันออกเห็นไหม
ผิงไม่มีแรงขนาดนั้นผิงลองแล้วเมื่อกี้ทั้งมือทั้งตีน <laughs> ต้องเรียกว่าทั้งมือทั้งเท้ามันไม่ไปเลยอ่ะ
จริงๆมันไม่ได้ยากหรอกมันแค่รู้จังหวะแค่นั้นเองแม่ยังทำได้เลยแม่มีแรงน้อยกว่าตัวเองอีก
ไม่มีแรง เหรอ เหรอ
แค่รู้จังหวะมัน ที่มึงเอามะพร้าวจากตรงไหนนี่
ตรงหน้าบ้านนี่แหละ
ไม่ใช่ได้มะพร้าวเสียนะ
ก็เขย่าแล้วมันมีน้ำอะเสียแล้วอ่ะ
ไม่รู้นะกำลังดูอ๋อไม่เสีย ไม่อะ
กำลังจะปิดเดี๋ยวแบตหมดอะ
นี่วิธีดูว่ามะพร้าวเสียไม่เสียนะพอเราเปิดถึงหัวถ้าเรามันมีตุ่มอย่างนี้นะ เขย่ามีน้ำแล้วมีตุ่มอย่างนี้แสดงว่าไม่เสีย หรือว่ามีหน่องอกมาก็ไม่เสียแต่ถ้าปิดสนิทอะแล้วมะพร้าวมันนานแล้วเนี่ยอาจจะเสียได้ แต่อีกอย่างหนึ่งถ้ามันปิดสนิทมันไม่มีโผล่มาอย่างเงี้ย ก็อาจจะเป็นมะพร้าวแบบเพิ่งหล่นอะไรอย่างเงี้ยหรือว่ามะพร้าวยังห่ามอยู่ก็ได้ แต่ว่าถ้ามะพร้าวห่ามมันจะไม่เสี่ยงที่จะเสียอยู่แล้ว
อืม
แต่เนี่ยมะพร้าวมันอยู่นานแล้ว จับแล้วก็ดึง
โอเค
โอเคนะครับวัตถุดิบของเรานะครับวัตถุดิบหลักเลยก็คือ นี่เลยครับบุกครับผม บุกที่เราได้มาเมื่อกี้กับที่ป้าได้มานะก็มารวมกันแล้วนะครับ อันดับต่อไปนะครับก็มีพริกแกงกะปินะครับ หัวกะทิ เสร็จแล้วก็หางกะทิ แล้วก็เกลือกับผงปรุงรสนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันครับ โอเคนะครับเปิดไฟแล้วก็ใส่หางกะทิลงไปก่อนนะครับ ใส่ลงไปสักหน่อยหนึ่ง เสร็จแล้วนะครับใส่พริกแกง โอเคพริกแกงเอาลงไป
เดี๋ยวค่อยซูมเอานะ ความร้อนมัน
พริกแกงเสร็จแล้ว กะปิ เสร็จแล้วก็ละลายพริกแกงกับกะปิก่อนนะครับ โอเคตอนนี้นะพริกแกงกับกะปิก็เริ่มจะละลายแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวพอพริกแกงละลายดีนะครับเดี๋ยวเราก็เติมหางกะทิลงไปนะครับ โอเค นี่ ทีนี้นะครับเราก็เติมหางกะทิลงไป จริงๆเขาต้องเทอย่างนี้มันจะได้ไม่กระเซ็น แต่เราก็เทแบบหงายซะงั้น โอเค โอเคนะครับ น้ำเริ่มเดือดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะใส่ วัตถุดิบหลักของเราลงไปนะครับ ก็คือบุกนั่นเอง นี่ เห็นไหม เห็นไข่ไหม ไข่เป้งๆเลยนี่ นี่
เดือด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 
โอเค ใส่เลย ไม่งั้นมันจะ ขึ้นมานะ เราก็ใส่วัตถุดิบไปเลย โอเค ใส่ลงไป ใส่ลงไป หมดเกลี้ยงเลยนะครับ นี่ โอเค ทีนี้เราก็ กดสักหน่อยนะครับ
เป็นความจริงไหมถ้าต้มไม่เดือดแล้วมันจะคัน ถ้าต้มไม่เปื่อย
ต้องต้มไม่เปื่อย ต้องใช้เวลาแกงพอสมควรเลย ครับ พอเดือดดีแล้วเราก็หรี่ไฟลงนะครับ ให้เป็นไฟกลางนะครับ แล้วก็ ต้มต่อไปนะครับ ก็ให้คอยสังเกตดูบุกของเรานะครับ ก็ให้สังเกตดูบุกนะครับ ตอนนี้ บุกยังเป็นสีขาว แล้วก็ยังแข็งอยู่นะครับ โอเค วิธีพิสูจน์ว่าแข็งหรือไม่แข็งก็เอาช้อนมาจิ้มนะครับ ถ้าสมมุติว่าบุกเปื่อยดีแล้วนะครับ มันก็จะเป็นสีใสนะครับ แล้วเราก็ สับอย่างนี้ปุ๊บเขาก็จะ ขาดออกสอง ข้างนะครับ โอเค เดี๋ยวเราก็ต้มต่อไปนะ เติมเกลือนะครับ นิดหน่อย ผงปรุงรส โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เมื่อกี้อะไรครับ
เอาของใหม่ใช่ไหมแม่ เอาของใหม่หรือของเก่า
โอ้ มัน
ใส่นะ
ไม่ติดอันเดียวไง มันมาเป็นพวงเลย โอเคนะครับ นี่วิธีการเช็คนะครับว่า เปื่อยดีหรือยัง ถ้าไม่เปื่อยนี่มันกินไม่ได้นะครับ ก็ให้นี่ดู กดแล้วอย่างนี้เลยนะครับ นี่แสดงว่าได้แล้ว เดี๋ยวเราเติมหัวกะทิของเรานะครับ
ใส่น้ำมะนาว น้ำตั้งอยู่ข้างล่างนั้นข้างโต๊ะมัน
เคล็ดลับนะครับ ระหว่างที่เรารอมันเปื่อยนี่ก็คือพยายามคนให้น้อยที่สุดนะครับ อย่าคนเยอะ ทีนี้นะครับหลังจากเติมหัวกะทิไปแล้วนะครับ เดี๋ยวรอเดือด พอเริ่มเดือดปุ๊บก็จะยกลงเลยนะครับ เพราะว่าแกงทางใต้เนี่ยเขาจะไม่ให้กะทิแตกมันนะครับ คนใต้เขาบอกว่ามันจะกินอร่อยกว่านะครับ โอเค พอเรา ใส่ หัวกะทิไปแล้วนะครับ ก็เอาใบมะกรูดเพิ่มกลิ่นหอมหน่อยนึงนะครับ ก็ให้เอาใบมะกรูดฉีก เสร็จแล้วก็โรยไปเลยนะครับ นี่นะครับ ฉีกใบมะกรูดนะครับ ฉีกเสร็จแล้วก็โรยไปเลย นี่เริ่มเดือดแล้วนะครับ เดี๋ยวพอเดือดทั่วหมดเราก็จะปิดไฟนะครับ ใส่หัวกะทิเสร็จแล้วเดี๋ยวขอชิมรสก่อนนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ โอเค รสชาติโอเคแล้วครับ
ใส่หัวเพิ่มไหม
เติมหัวกะทิอีกหน่อย โอเค เดี๋ยวคนให้เข้ากันแล้วก็ปิดไฟได้ นี่นะครับ ก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ ต้องแกงให้ตัว บุกเราใสแบบนี้เลยนะครับ เนี่ยสีใสแบบนี้เลย แล้วก็หั่นแล้วก็เปื่อยแบบนี้เลยนะครับ โอเค ปิดไฟครับ เดี๋ยวตักใส่จานจัดจานกันครับ โอเคนะครับ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับแกงบุกตะเกียงนะครับ ก็ เป็นบุกทางภาคใต้นะครับ มีตามฤดูกาลเท่านั้นนะครับ โอเค เห็นไหมครับ เรามีทั้งไข่เล็กไข่ใหญ่อยู่ใน ถ้วยนะครับ ไข่บุกนะครับ โอเค รสชาติอร่อยเลยครับผม ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ